สวัสดีครับผมหมามามีครับวันนี้มารีวิวสินค้านะครับผมตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กมือสองของทางร้าน ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์ สอง ครับผมเครื่องนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้อ Lenovo นะครับผม Lenovo B สี่สี่ศูนย์ นะรุ่น B สี่สี่ศูนย์ ซี พี ยู Intel Core i ห้า สี่สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม นะครับผม สองจุดห้า จิก ตัวการ์ดจอนะครับผมตัวนี้เป็น Onboard Intel HD Graphics สี่หกศูนย์ศูนย์ Onboard นะครับผมแรมใส่ไว้ สี่ จิกแรมสามารถอัพได้นะครับผมฮาร์ดดิสก์ใส่สำหรับเก็บข้อมูลตัวนี้ใส่ไว้ หนึ่งพัน จิกหรือว่าหนึ่งเทราไบต์สามารถเปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี ก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบฮาร์ดดิสก์นะครับผม ตัวอุปกรณ์ภายในตัวเครื่องนะครับผมในตัวเครื่องมี ดี วี ดี นะครับผม ดี วี ดี อยู่ด้านข้างนี่นะครับผม สำหรับ ดี วี ดี นะครับผมตัวนี้ อ่า write แผ่นได้ปกตินะครับผม Wi-Fi นะตัวนี้ก็มี Wi-Fi มีกล้องเว็บแคมหน้าแบตเก็บไฟประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับผมอุปกรณ์หน้าจออ่าตัวหน้าจอก่อนนะครับผมหน้าจอเป็น แอล อี ดี สิบสี่ นิ้วอุปกรณ์ของแถมก็จะมีเมาส์นะครับผมมีแผ่นรองเมาส์นะครับผมแล้วก็มีสายชาร์จคู่ตัวเดิมๆของเขาแถมไปให้นะครับผมมาเริ่มกันที่ body หน้าจอนะครับผมตัวนี้ body หน้าจอกางได้องศาประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าจอองศานะครับผมกางได้ประมาณนี้ นี่นะครับผมองศาหน้าจอนะครับผมเปิดหน้าจอมานะครับผมหน้าจอมา แอล อี ดี สิบสี่ นิ้วนะครับผมกรอบจอเป็นพลาสติกดำด้านแบบนี้นะครับผมพลาสติกดำด้านกล้องไมค์อยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับนี่กล้องไมค์อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็สวิตช์ power ในการเปิดเครื่องสำหรับรุ่นนี้นะครับผมสวิตช์ power อยู่ตรงนี้นะครับผมปุ่มกลมๆนี่เวลาเปิดครับมีไฟสีเขียวอ่อนๆติดขึ้นมานะครับผมลักษณะของปุ่มคีย์บอร์ดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่ต้องไปติดสติกเกอร์นะครับผมเพราะว่าตัวนี้สกรีนไทยอังกฤษติดคีย์บอร์ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว touchpad เมาส์เป็นแบบแผ่นแยกออกจากกันนะครับปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแยกออกจากตัว touchpad เมาส์ตัวนี้เป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับผมลักษณะของคีย์บอร์ดก็ให้ดูปุ่มกันแบบนี้นะครับ สวยแข็งแรงทนทานนะครับผมตัวนี้นะครับผมโอเคตัวเครื่องนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยว่า Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi แบบไหนนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมลง Windows สิบ หกสิบสี่ บิตพร้อมโปรแกรมพื้นฐานเรียบร้อยแล้วซื้อเครื่องไปก็ Connect Wi-Fi ตรวจจับรับเล่น Login Wi-Fi แล้วก็เล่นเฟซเล่น ไลน์ เปิดเพจเล่นหุ้นกันต่างๆได้เลยตัวนี้ Wi-Fi มี Wi-Fi แค่ สองจุดสี่ นะครับไม่มี Wi-Fi ห้าจี ก็แจ้งกันไว้ตามนี้นะครับผมมี Wi-Fi สองจุดสี่ แต่ว่าไม่มี ห้าจี นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมปิดเครื่องกันก่อนนะครับผม สั่งชัตดาวน์เครื่องสักครู่นะครับอุ้ย โอเคปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอตอนปิดกันนะครับนี่หน้าจอสั่งชัตดาวน์เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจอกระจกนั่นไงจอกระจกสะท้อนเงานะครับผมตัวนี้จอกระจกสะท้อนเงานะครับผมสีสันก็จะจี๊ดจ๊าดน่าดูเลยนะครับสำหรับสีสันนะครับเพราะว่าเป็นจอกระจกแบบสะท้อนเงาโอเค ปิดหน้าจอลงไปนะครับผมฝาหลังนี่สีดำด้านนะพลาสติกสีดำด้านแบบนี้ทนรอยขีดข่วนนะครับผมเป็นรอยยากนะครับผมเป็นรอยก็แค่คราบเปื้อนเท่านั้นแหละครับผมนี่นะผมสำหรับตัวนี้นะครับ ให้ดูเนื้อฝาหลังนะครับผมพอร์ตด้านข้างนะครับผมพอร์ตด้านข้างเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่รูล็อกเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นรูล็อกเครื่องช่องระบายอากาศเป่าลมร้อนอยู่ตรงนี้นะครับผมเป่าลมร้อนภายในตัวเครื่องตัวนี้ก็เป็น วี จี เอ นะ วี จี เอ D sub สิบห้า pin ต่อจอนอกพ่วงออกสองจอเข้ามอนิเตอร์โปรเจคเตอร์เครื่องฉายนะครับผมช่องเสียบสายแลนมีให้นี่ช่องเสียบสายแลนช่องนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยว่าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ โอเคนะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมต่อเข้าทีวี สามสิบสอง นิ้ว สี่สิบ นิ้ว ห้าสิบ นิ้วเวลาดูหนังนะครับผมต่อเข้าทีวีของเราผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับผมตามมาด้วยนะครับผม ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มาสองพอร์ตนะครับสลับด้านข้างด้านนี้นะครับผมด้านหน้านี่ด้านหน้าก็มีอะไรบ้าง ด้านหน้าไฟแสดงฐานะไฟแสดงฐานะชาร์จแบตฮาร์ดดิสก์นะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็น เอส ดี card นะครับผมช่องเสียบการ์ดช่องเสียบ memory นะครับผม ด้านข้างด้านนี้นะครับผม เอ ซี adapter เสียบสายชาร์จที่รูสี่เหลี่ยมสีเหลืองนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นฝา ดี วี ดี นะครับผมนี่อ่าน write แผ่นนะครับผมตัวนี้เป็น ยู เอส บี ให้มานะครับผมเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็แจ็คหูฟังและแจ็คไมค์ต่อลำโพงนอกเข้าเครื่องเสียงเครื่องขยายต่างๆนะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านหลังใต้ท้องเครื่องนะครับผมนี่ใต้ท้องเครื่อง ว้าว ใต้ท้องเครื่องนะครับผมเลื่อนสไลด์ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมเลื่อนสไลด์สองตัวนี้นะครับผมถอดแบต เปิด อัพแรมก็ถอดน็อตหนึ่ง สอง นะครับถอดน็อตหนึ่งตัวสองตัวนี้นะครับผมเปิดฝานะครับผมเปิดฝาอัพแรมอัพฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะครับผมฮาร์ดใครไม่ชอบ ดี วี ดี ถอด ดี วี ดี ออกนะครับผมใส่เป็น เอส เอส ดี แล้วก็ลง Windows ใส่ เอส เอส ดี ตัวนี้ลื่นไหลเลยนะครับผมใส่แรมสักแปดจิกก็ลื่นๆแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผมเครื่องนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของก็สามารถเข้ามาลองเปิด test เล่นดูได้นะครับผมที่ร้าน ไอ ที Electronics สอง อยู่ติดกับศูนย์จักรยานยนต์ร้านจักรยานยนต์ยามาฮ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอุทัยธานีนะครับผม ห่างจากหอนาฬิกาแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับผมมาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ส่ง location ขับรถมาจอดหน้าร้านหน้าบ้านได้เลยลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางไปร้านสั่งซื้อออนไลน์กันได้นะครับผมเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศโอนเงิน ห้าพันเก้าร้อย บาทเข้าบัญชีฟรีค่าจัดส่งไปเลยทั่วประเทศลูกค้าที่ต้องการให้ส่งแบบ ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางนะครับผมถ้าเกิด ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางเนี่ยมีค่าบริการบวกเพิ่ม สี่ร้อย บาทนะครับผมลูกค้าโอนมาจำก่อน สี่ร้อย นะครับผมที่เหลืออีก ห้าพันเก้าร้อย บาทก็รอรับเครื่องแล้วค่อยจ่ายเงินที่ร้านที่บ้านของท่านได้เลยระยะเวลาในการจัดส่งทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ สอง วันนะครับผมส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงช้าหน่อยก็จะ สาม วันส่งวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ถึงนะครับผมแล้วแต่ว่าภูมิภาคเราห่างไกลกันขนาดไหนสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปได้เลยใครที่ยังไม่เจอเครื่องถูกใจสามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับผมในเพจ หจกไอทีอิเล็กทรอนิกส์สองหรือที่ Facebook ส่วนตัวก็ผมนะครับผม Facebook หมาก มากมีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปได้เลยในเพจในเฟซนะครับผมก็มีโน้ตบุ๊คให้เลือกอีกประมาณ ยี่สิบ รุ่น เข้าไปแล้วชอบใจเครื่องไหนก็สามารถทักทายพูดคุยสอบถามนะครับผมกันเข้ามาได้ ลูกค้าที่ต้องการที่จะโทรวิดีโอคอลเปิดกล้องนะครับผมมาดูเครื่องกันสดๆหน้าร้านหน้าบ้าน ยินดีอย่างยิ่งนะครับผมทางร้านเรายินดีอย่างยิ่งที่จะให้ลูกค้าโทรวิดีโอคอลเปิดกล้องมาดูกันเครื่องกันสดๆหน้าร้านก่อนตัดสินใจดูเครื่องกันก่อนได้สบายๆนะครับผมสินค้าของทางร้านทุกเครื่องนะครับผมตรวจเช็คให้เรียบร้อยลง Windows ลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทางร้านมีประกันให้ สาม เดือนเต็มนะครับผมมีปัญหาอะไรก็ดูแลให้เป็นพิเศษ หลังจากหมดประกันไปแล้ว สาม เดือนนะครับผมทางร้านก็ยังดูแลให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆ ตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องได้เลยนะครับผมตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องได้เลยไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปนะครับผมตัวนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคาเบาๆใครสนใจจัดไปได้เลยสำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเครื่องนี้ก่อนเจอกันใหม่กับการรีวิวเครื่องต่อไปนะครับผมเครื่องนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ